ວ້າວ ພີ່ນ້ອງ ເຈົ້າພາບກະໜີເບິດລະພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ຄົນຊ່ອຍກະເມືອ ເງິນໃນຂັນກະເປັນຂອງຊຸຍກັບສີ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ໄປເຮີ້ຍ ເມືອເຮີ້ຍ ເມືອແລ້ວ.
ຍິ້ມເຮີ້ຍ ຍິ້ມໃສ່ເງິນ. ຫາແຮງໜາເງິນ.
<laughs> ໜາເງິນ.
ຂໍໂທດເດີພີ່ນ້ອງ ເວົ້າຫຍອກກັນ ເວົ້າຫຍອກກັນ ເວົ້າຫົວມ່ວນ. ນັບກ່ອນພີ່ນ້ອງ ນັບດູຊິ.
ເອົາເຮີ້ຍ ເອງເອົາເງິນກີບເຮີ້ຍ.
ເອີ ຕ້ອງເງິນກີບ ຕ້ອງເງິນບາດ. ກິນກໍໄດ້ເດີ ຖ້າໄປເມືອເລີຍ ຢ່າມາຫຍຸ້ງກັບເຕັງກະຊ່າງ ເຕັງບໍ່ຢາກຫຍຸ້ງກັບໃຜຕອນນີ້ ຢູ່ໃນຊ່ວງນັບເງິນນັບທອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ຢ່າມາ ອຸ້ຍ ມັນຊິອັກບໍ່ໄດ້ ຢ່າມາສ່ອງຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນຫຼາຍ ອຸ້ຍ ຕາຍແລ້ວເນາະ.
ຄ່ານັບບໍ່ມີບໍ່?
ຢ່າມາໃກ້ ຍັງວ່າ
ຄ່ານັບກໍຄ່າ
ນັບຜູ້ດຽວ.
ນີ້ລະບໍ່? ຄ່ານັບກໍຄ່າອອກ. ເຂົາຈັ່ງບໍ່ຮູ້ຈັກ.
ຢ່າປາກໄງວະ ຊິອັກເງິນນີ້.
ຊື້ຢູ່ບໍ່?
ມັນບໍ່ມີໃຜເຫັນໄດ໋ນີ້ ເຈົ້າພາບເຂົາກໍໄປເບິດແຫຼະ.
ເຈົ້າພາບເຂົາໜີເບິດແຫຼະ.
ເອີຍ ສົນຫຍັງຫວາ.
ສີປາແດກອີນາຍອັນຍັງຢູ່ຊິ
ຍັງ
ໝູແມງໄປເອົາ.
ແມ່ນ້ອງດຳພີ່ນ້ອງ ມາຢືນເບິ່ງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄລ່ໜີກໍບໍ່ໜີ ເວົ້າເລື່ອງເງິນ.
ໄລ່ໜີກໍບໍ່ໜີ.
ອ້າວ ພາສີບໍ່ ອັນນັ້ນເຮີ້ຍ.
ພີ່ມາຢູ່ທາງຫຼັງ ພີ່ມາສະບາຍດີພີ່ນ້ອງແດ່ ມາຢືນ
ໂອ້ ທາງຫໍເພາະເຮີ້ຍ
ໂພດພີ່ນ້ອງ
ໂພດ
ເຫັນແຕ່ເສື້ອ.
ອໍ ກ່ອນຈ້ະ ຕ້ອງຫໍກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ຢ້ານແຕ່ໝູ່ເຫັນເນາະ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ເມືອຖອນ ໂອ້ຍ ຍັງວ່າຢ່າມາຢືນເບິ່ງ ຍັງວ່າ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ຈ້າງບໍ່?
ຈ້າງເຮັດຫຍັງ?
ຈ້າງໃບໜຶ່ງຍັງດີທາງເມືອ.
ຈ້າງໃຫ້ເມືອ.
ເອົາເບິດຊະ ເອົາໄປຊະ.
ໂອ້ຍ ເອົາໄປເບິດມັນກໍຈະເປັນໜີ້ເຂົາຫຼາຍແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ຢາກນອນເດີ.
ເອົາໃບໜຶ່ງກໍພໍ.
ເອົາໃບຕົວນີ້ບໍ່? ເອົາໄປ. ບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງແມ່ເດ້.
ມັນຄືມີເສດ ມັນ 60 ບາດ ເຮີ້ຍ ບໍ່ແມ່ນຄ່າຈົດຄ່າແຕ້ມຊະບໍ່ 60 ໃບນີ້ກໍເສດໄດ໋ນີ້ ມັນບໍ່ມີຄູ່ເນາະ ມັນເປັນຂອງເຮົາລະໄດ໋ນີ້.
ເຂົາຈະໃສ່ 120. ເອົາລະ
7 18 19 20 21 22 23 24 25
ເຮີ້ຍ
29
ເຮີ້ຍ ໂຕຢ່າໄປທາງພັກໄປລ້າງອັນຖ້ວຍກ່ອນເຮີ້ຍ.
3000
ອັນແຕງ ອັນແຕງ ຢ້ານ ຖົງເສຍອີກ.
4000
ອັນສາມເທື່ອຍັງບໍ່ເຫັນ ມີແຕ່ເສຍຖົງກໍໄດ້.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10.
ลักก็บ่มีไผเห็นดอกเนาะเฮ้ยสิ
บ่มีไผเห็นดอกเฮ้ย
ลักก็บ่มีไผเห็นดอก บ่มีไผอยู่นะแถวนี้นะ บ่มีไผเห็นเฮาดอก อยากได้ก็เอาโลด
เออ
ตั้งโมงปลุกไว้ตี 3 โมงบ้าโมงบอมาปลุกตี 4 ได้แล้วเงินกีบ
ล้าน
ฮอดล้าน
ล้านหนึ่ง ล้านกับ 400,000 เฮ้ย
ฮอดล้านพุ้นติเฮ้ย
ล้านกับ 400,000 เฮ้ย
อันนี้เงินบาทพี่น้อง เงินบาทได้อยู่ 3,000 3,000 แล้วก็ 160 บาทพี่น้อง ปาดโธ่ ได้หลายเติบเนาะ อุ้ย บ่แม่นสาม <laughs> เว้าผิดพี่น้อง 4,000 พี่น้อง 4,000 สิโกงเขาอีหลีตัวนี้ ได้ 4,160 บาทพี่น้อง เพิ่นจังไห้แท้ๆ เนาะ ไห้แท้เนาะ อยากกินเบียร์กระป๋องกระป๋อง
อีหยัง เพิ่นเว้าอีหยังอันนั้นบ่
เพิ่นหาเงินกีบ
โอ้ย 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 ลุก ลุก
ล้านเท่าไหร่เฮ้ย
ล้านกับ 400,000
400,000 ถ้วนหรือเปล่า 1,400,000 เงินกีบพี่น้อง อันนี้เงินกีบพี่น้อง เราใส่จุดกลางอยู่บ่หมอ
ไปเฮ้ย เมือบัดนี้ ได้เงินเลย
ยายกูสิอยู่ยังเฮ้ยบัดนี้
เจ้าภาพ เก็บตังค์นะลูก
เจ้าภาพเขาก็บ่อยู่เว้ย
เร็วๆ
เงินก็ตั้ง 4-5,000 ยาย
เข้าข้างฟ้านั่น
4,000 อันนี้เป็นเงินสอยดองนะพี่น้อง ได้ 4,160 บาทกับ 1,400,000 เป็นเงินกีบพี่น้อง ก็แขกจักคนวะ แขก 56 คนพี่น้อง แขก 56 คน ได้เงินกีบอยู่ 1,400,000 เงินบาทอยู่ 4,160 บาทพี่น้อง ก็คือว่าเนาะ โอเคแล้วพี่น้อง เก็บไว้ให้ป้าดำพี่น้อง เพิ่นยังไปส่งเขย ยังไปส่งลูกชายเพิ่น ตายนะพี่น้อง ได้จับเงินไปชี้ผืนๆ หน่อยหนึ่ง มันสิอยู่ฮอดเจ้าของอยู่บ่นี่เนาะ
โอ้ย เงินกินแล้วนะเบียร์ แข่งกระเต็ม
มาสิ มาส้นจอกสิ
ไปเฮ้ย ได้เงินแหละ
กูสนใจแต่เงินมึงได้ มึงสิปล้นเงินหนีบ่เดี๋ยวนี้
ปล้นตัว
เบิ่งลืมจดรวมไว้ให้ รวมเงินช่วยดอง เงินบาท เงินบาทเท่าใดเกาะ ไอ้น้องต่วนคือหากะมาน่ะ 4,160 บาท วะ หน่วย สิบ ร้อย พัน ป้า คนสวยเนาะ
อีต่วน มึงเมือเดิกแต่คืนนี่น่ะ
เบิดตูดจุกูเด้
ยังใส่สูทเก่าเน่ามึง
ใส่เสื้อตัวเก่า เบิดตูด มื้อคืนนี่แต่ละคนเด้
อ มา มา มานั่งกินอยู่เตียงนี่มันจั่งแซ่บ
บ่ บ่ บ่กิน สิมากินอยู่เฮือน บ่อยาก
บ่กิน กูสิย่อห่อให้จ้ะ
60 พันเนาะ
เจ๊ต่วนมานำหลัง แขก 60 แขก อัน 57 คน เจ๊ต่วนมานำ เจ๊ต่วนมานำหลัง 60
มาแม่
ต่วนอิน นางบัวคำ บวกอีก
ได้เอา ได้เอาน่ะ ได้เอา ได้เอาเบิดซะ
ได้พอดี 1,460,000 กีบพี่น้อง เงินกีบ งานแรกเด้อพี่น้องเอ้ย ที่ได้มาจด ที่ได้มาจด
ผักก็เอาโลด เอามาเอื้อยผักน่ะ มันสิเน่าแน่ มันจะบ่ยากปัญหา
เมียนโต๊ะเมียนตั่งพี่น้องวันนี้ งานบ่ใหญ่พี่น้องก็มันแล้วไวเนาะอันนี้นี่ มันก็จบแล้วบัดนี้เหลือแต่เก็บเด้นะ กระดาษเช็ดชู่ขยอขยะเอาโกยมาโกยเฮ้ย คราวเดียวก็แล้วดอก
ถอนเขาเห็ดใหม่เขานะน่ะเขาโง่ออกใหม่ตะกี้มันอยู่หัน ท่านไปปลูกมะพริก ก็ดูถ้าได้ กระดาษนี่บ่จะ
ล้างถ้วยล้างบวงทางนั้นกับพี่น้องเอ้ย เก็บไว้พี่น้องไว้ให้ป้าดำ เพิ่นมาเช้าให้เพิ่น ตะลุ่มตะลุ่มเด้อใดน่ะเด้อ กลัวมึงได้ใส่สี
เออได้เขา
เอาสิ
เทื่อหนึ่งมันก็ยังได้อยู่อ่ะ
ยายแปรกับไปน้ำเขาผู้ใดนี่พี่น้อง
เทื่อหนึ่งมันก็ยังได้อยู่อ่ะ
เอา อย่าเลย เล่นในแขกยังมาอยู่ หาก็จะนั่งโต๊ะนี้เอาโต๊ะนี้ออกไปนี่ โต๊ะออกไปก็นั่ง มาพี่น้องก็จะลาคลิปสำเร็จแล้วเด้อจ้าแขกมาสัมถ่าย ตู้ออกไปอีกก็ได้เฮ้ยโต๊ะนะ
บ่อยากนั่งก็ยืน